เห็นหรือไม่เห็นนะคะเนี่ย
เห็นครับอันนี้แลดูเป็นคนกินเก่งนะครับเนี่ย
ถือว่าปากดีนะครับเนี่ย
อะไรครับ ก็ชมไหมครับ ชมไหมผมชมไหมเนี่ย
ไหนอะชื่อไอจีนะ
มันมันไม่มีอะไรนะถ้าผมกดติดตาม
น่าจะเห็นรูปชัดกว่าในดีดอยู่มั้ง
มันไม่มีอะไรเลยอะพี่ผมเป็นคนไม่เล่นเลย
กินเก่งกินอย่างอื่นก็เก่ง
ให้ติด อะไร ลองติดให้ติดตามไปไหม
ก็ฟอร์มาก็จะส่องอยู่คนเดียวหรือไง ที่โกง ส่องมาส่องกลับไม่คืนนะครับ หึ
ครับแต่มันไม่มีอะไรให้ส่องเลย
ส่งคืนส่งกลับไม่โกง อะไรนะ
ส่องมันไม่มีอะไรให้ส่องเลยผมไม่มีอะไรเลยผมไม่เล่นจริงผมเล่นแต่เฟซอะ
ก็ลงให้ส่องสิ โอ้โหแบบนี้เลย
เอาเฟซ เอาเฟซไอซีไหมเฟซไอซี
เกินไปหรือเปล่า
เฟซไอซีน่าจะพอมีอยู่เอาไหม
อะไรนะ
เฟซไอซี
เฟซไอซีมันก็มีแต่รูปไอซี
ก็มี โอ ซี นิดนึง นิดหน่อย
ไม่เล่นอ่ะ
เอาหรือไม่เอา ไม่เอาโอเค ไปนอนกันง่วงนอนอะ ทำงานไม่ได้นอนเลย แค่สี่ทุ่มไม่จะตีสามอะ
แล้วทำไมไม่นอนล่ะ
พี่ไปนอนแล้วเนี่ยพี่ไปนอนกี่โมงอะ
นอนแล้วเหมือนกันแล้วก็จะไม่เจอคน
ไปนอน
บิด ไม่ให้เห็นหน้า
อะไรเกี่ยวอะไร
แล้วก็จะเจอกันแค่วันเดียว
เกี่ยวเลยเหรอ ไม่เกี่ยวหรอก
เกี่ยวครับ
เดี๋ยวนี้มันดูที่จิตใจนะครับ
จิตใจอะไรครับไม่มีครับผมไม่มุ่งโอซีครับ
นี่นะครับไปนอนกันไป นอนมากเลย พี่จะไปนอนยังอะหรือพี่จะเล่นต่อผมว่าผมจะไปนอนละผมง่วง
ยังเล่นไม่ค่อยเท่าไหร่เลย เดี๋ยวน่าจะไปเล่นอีกสักหน่อย น่าจะ
ไปเล่นต่อไหมเดี๋ยวผมจะผมว่าผมจะไปนอนแล้วผมง่วงมากเลย
อ่าไปนอนเลย
ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
เจอกันค่ะ
ครับผม
แหมหวัดดีไม่ไม่มาไหว้เลยอะ
นี่ไงว่าเนี่ย
คานมากราบคานมากราบตรงนี้เนี่ย
อ๋อ อันนี้ปากเก่งนะครับเนี่ย สู้ผมไม่ได้หรอกครับ
ปากเก่งอย่างอื่นก็เก่ง
อะไรเก่งอ่ะ
ด่าเก่ง
อืมอ๋อ เดี๋ยวไหม ถ้าถ้าขับรถมาขับรถมาก็ได้เจอ
ขับรถอะไรครับขับรถอะไรครับมีครับ
ขับรถมาก็ได้เจอครับขับมาสมุทรปราการ
อืม
ขับมา
หลุดหลุดบอกเองนะ
ขับมาขับมา ก็ทักมาในแชทแล้วกันเดี๋ยวผมไปนอนละแล้วพี่จะนอนกี่โมง โอเคไหม
พรุ่งนี้เลยปะล่ะเจอเลยปะล่ะพรุ่งนี้หืม
มาก็เจอได้
เอาไหม
มาไหมล่ะ
ที่ไหนอะที่ไหนยังไง
แสดงว่าแสดงว่าไม่ได้อยู่อุบลนะนี่ อุบลมันอยู่ตั้งไกลไม่ใช่เหรอ
เออสมุทรปราการก็แค่ปากซอยอะ
มาสิมาสิ
ปากซอยจริงประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงอะ
แดะแสดงว่าอยู่ก็เห็น ไม่แต่ผมเห็นพี่ลงโต๊ะสนามหลวงนะแสดงว่าอยู่ใกล้อะดิ
ไม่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 มันนานแล้วไปเที่ยวแล้วก็กลับอุบลแค่นั้นเลย
อ๋อ พอดีผม วันศุกร์หยุดพอดีเลยไปทำอะไร มาได้ครับมาก็มา
อันนี้วันไหนเหรอครับ
ไม่ครับไม่ครับ อืมวันนิวครับ
หรือ หืม
ไปนอนแล้วง่วงนอน
หรือหรือทดลองงานแล้วถ้าโอเคก็ไปต่อเงี้ยเหรอ
ไม่มีหรอกครับอันนี้บอกอันนี้บอกตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ฮะอันนี้บอกตัวเองหรือเปล่า
ไม่ คุณไม่น่าไว้ใจครับอยู่ๆก็แบบจะให้ไปหาอย่างเดียวเลยคือไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ผมอยากเล่นไม่มาหรอกผมไปนอนลูกมาหาทำไมพรุ่งนี้ไปทำงานอีกง่วง
โอเคไปไปไปชิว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 
ขอ ขอใส่เดียวกันไปวันเสาร์
ไว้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 
อะไร
อันนี้เขาเรียกว่าหลงรักคนแก่นะครับเนี่ย
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยคนแก่เนี่ยอายุเท่าไหร่คนแก่
น่าจะพี่ หลายปีอยู่มั้ง
ผมยี่สิบอะ
ยี่สิบปีเลยเหรอ
ใช่ครับเนี่ย
อืม
พี่อะไร
ก็ห้าปีอะ
อ่าอายุเป็นเพียงตัวเลขครับ เอ๊ะเอ๊ะ
ไปนอนเลย
ไปนอนเล่า ฝันดีครับฝันดีครับคุณนาย
แบบนี้ครับ
ครับไว้เจอกันครับ
อ่าเจอกันครับ
ออกแล้ว
ไหนมีเสียงมีดบาด
ไม่มีหรอกเสียงมีดบงมีดบา
ถ้าถ้านายไม่ให้เราฟังเราจะไปขอฟังเสียงคนอื่น
ไปเลย ฟังคนอื่นเลยปะ
ใช่สิแค่นี้ก็ยังแบบแรกๆก็ยังอย่างนี้ไม่รู้จะ
ผม ไม่ก็ผมไม่ใช่แบบพวก
ยังไงต่อแล้ว
ผมก็ไม่ใช่แบบพวกหนุ่มอย่างนั้นเนี่ยผมนอนไม่เป็นหรอกครับ
นี่ ก็ก็ลองดูนิดนึงไม่มีใครได้ยินหรอกตรงเนี้ยเร็ว
ไม่เอาไม่เอา ผมไม่ใช่พวกหนุ่มแบบอย่างนั้นผมไม่ชอบอย่ามา ไปนอนแล้ว
ไปเลย ฟังเสียง ภารกิจฟังเสียงมีดบาดหนุ่มไม่ได้ผลนะคะ